สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พามาดูกันหุงข้าวกระทะแบบโบราณครับผม โอ้ อันนี้ใส่ข้าวหลายเป็นไรครับลุง
ถังสี
โอ้ใส่ถังสีนี่ ใส่จักถังครับกระทะหนึ่ง
เดี๋ยว
ใส่ถังเดียวกระทะหนึ่ง นะครับ หุง ไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆมีต้องแรงนะครับ
มันตอนนี้ มันแรงแล้วไฟมันแรงแล้วพอแล้ว
โอ้ไฟมันแรงแล้วพอแล้ว อันนี้แสดงว่าจะได้กินข้าวดังแน่นอนแหละ <laughs> แสดงว่าได้กินข้าวดังแน่นอน
กินแน่นอน
โอ้นี่ครับการเวลาเรามี บุญมีงานก็จะหุงข้าวกระทะแบบนี้ครับแบบ บ้านๆครับผม น้ำก็ตักออกตลอดนี่ครับลุง
ครับแห้งเลย
โอ้
ครับให้มันแห้งเลย เดี๋ยวอยู่กับสายมานี่ ร้อนครับ
นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็จะมารอเสียบหม้อไฟฟ้าอยู่โอ้ จักมันอะไรจะได้
สองหม้อไฟฟ้า อันนี้ค่าเดียว
ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะมาดูตอนมันสุกนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูตอนมันสุก ดูครับตอนนี้กำลัง คนครับ เขาเริ่มแตกเม็ดแล้วครับนี่ ที่นี่ก็เอาฝาปิดนี่ครับลุง อ๋อก็จะมีผ้าขาวมีผ้าขาวบาง ผ้าคลุม ดูกันใกล้ๆครับ เพราะว่าหุงข้าวกระทะนี่เม็ดมันใหญ่ดีเลยครับว่า เม็ดมันใหญ่กว่าหม้อไฟฟ้าเนาะ ครับ ผ่าคลุมแล้วก็เอาฝา โอ่งใหญ่เรานี่แหละครับปิด แล้วก็
เดี๋ยวค่อย
เขี่ยถ่านออกมันละอุสักหน่อยครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาดูครับผม ขอบคุณคุณลุงทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ ครับแต่ตอนนี้เราก็เปิดฝาออกแล้วครับเราจะมาดูครับข้าวที่เราหุงไว้แล้ว นะครับนี่โอ้ยหอมครับหอม นี่นะครับข้าวกระทะ นี่ครับเม็ดใหญ่ๆ โอ้ควนหุยเลย ดูครับ
ออกยูทูบแล้ว
เม็ดใหญ่ๆ ครับโอ้หอมจริงๆครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
โบราณ
ครับสูตรโบราณเลยแหละครับนี่ หลอนมือด้าเนาะตาเนาะ
เดี๋ยวนี้หาดูยาก
นั่นแล้วครับจานสังกะสีด้าเนาะไปถึงก็เขาร้อนๆโอ้ยต้องวางแล้ว
นานๆที
ตอนนี้ยังไม่ใช่
เสียสองอันคือเขียว
ครับ นี่ไม่พายครับเราจะมีพายสำหรับไว้คดเขาต่างหากครับ คดตักเขากับตัก ร้อนมือกับร้อน จานกับจานสังกะสี
ออกกันกึบ
เข้ากันกึบเลย
กินน้ำกันนู้น
หายากหายากกับคนหุงข้าวกระทะทุกวันนี้
ได้กินข้าวดังพร้อมเลยดิ
นั่นแล้วครับนี่แล้วไฮไลท์ของมันครับเขาดังนี่แล้วครับ
ตัวชอบ
โรยเกลือจะหน่อยนี่แต่ว่าต้องให้มันเย็นก่อนเด้อร้อนหลายก็ดาดปาก
อร่อยแท้แล้วต้มข้าวดัง
นี่นะครับโอ้ดู ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาอะไรครับคุณตาครับ ตาครับคุณตา
คุณตาจันกับตายง
คุณตาจันกตยงครับบ้านหนองสแกตำบลละกายใหญ่พิมาย
บ้านนิคม
บ้านอะไรครับนี่
นิคม
อ๋อบ้านนิคม
ตำบลละกา
อ๋อบ้านนิคม
พัฒนาหมู่10
หมู่10อันนี้คือตำบลอะไรครับนี่
ภาษาใหญ่
นี่ตำบลลังกาใหญ่อำเภอพิมาย โอ้ครับครับครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณตาทั้งสองท่านครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวกำลังโคตรเดี๋ยวกำลังโคตร
เขาประจำหมู่บ้าน
โอ้นี่กำลังจะคนเขาดังครับนี่
วิธีทำข้าวดัง
มัน
นี่วิธีทำเขาดังครับนี่ของดีครับนี่
โอ้ยตอน
โอ้ยเขาดังเลยครับนี่
แต่นักร้องช่วยได้
โรยเกลือด้วยครับนี่โรยเกลือด้วย โรยเกลือโรยเกลือด้วย
พอดีลงมาเลย
นี่นะครับไฮไลท์ของมันครับ
มือถูพร้อม
นี่แหละ
จุดเด่นอยู่ตรงนี้
หอมลุ่มเลยจุดเด่นอยู่ตรงเขาดังนี่แหละ
จุดเด่นเขาเนี่ยเองนี่เดือขาด
นักดนตรีนักร้องก็มาแล้ว โอ้นี่ครับไฮไลท์ของมันนะครับนี่ครับ เขาดังครับนี่
นี่เขาดัง
โอ้ครับผม ดูครับดูครับนี่
เอากระมัง
สุดยอดครับ หาแนวใส่ก่อนลุงเอง
ไปเอาถาด
นี่นะครับของแท้เลยครับนี่ ไม่ได้กินนี่ถือว่ามาไม่ถึงบ้านงานบวช
หาโบมาตักเอาไว้ วัด ตักในกันดีวะ เดี๋ยวเนาะ
ครับเอาถ่ายไปให้นักบอกนักร้องนักดนตรีเขาทักตรงนี้มันต้องหลายที่
ไปไว้เนาะไม่เห็นจะหุงใหม่ๆ หุงใหม่ ตั้งใจที่บวช ว่าเขามาถึงจาก
ครับ ก็ขอบคุณ คุณตาครับขอบคุณมากๆครับวันนี้สำหรับคลิปการหุงข้าวกระทะครับผมขอบคุณมากครับ
เอายกให้นี่เลยเลย